สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้อง ยามมื้อแลงครับผม มื้อนี้บ่ได้ออกล่าครับผม มื้อนี้จะมาพูดถึงเรื่องให้ร้านปืนขอใบ ป.3 ให้ครับผม ตามประสบการณ์ที่ได้ไปทำมานะครับผม มันสิเป็นไปบ่ได้ 100% เลยครับพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งครับผม เราต้องให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็น ให้กำนันเซ็นครับผม เราต้องดำเนินการด้วยตัวเองครับผม จากประสบการณ์นะครับ สอง ลายนิ้วมือเราก็ต้องไปพิมพ์เองที่ สน. ครับผม มันเป็นไปได้ยากครับผม ที่ร้านปืนสิเฮ็ดให้เราหมดทุกอย่างครับผม มันเป็นไปได้ยากครับพี่น้อง เพราะว่าเอกสารบางอย่างเราต้องทำด้วยตัวเองครับผม อย่างเช่นพิมพ์ลายนิ้วมือ คัดลอกลายนิ้วมือไปตรวจคดีอาชญากรรมครับพี่น้อง เราก็ต้องเฮ็ดเองครับผม เพราะว่านิ้วมันต้องเป็นนิ้วเราครับผม <laughs> ร้านปืนบ่สามารถเฮ็ดให้เราได้อยู่แล้วครับพี่น้อง กับคำที่เพิ่นว่าให้ร้านปืนขอใบ ป.3 ให้ เพราะว่าเป็นไปบ่ได้ 100% ครับพี่น้อง ผู้ใดที่มีความรู้มากกว่านี้ หรือว่าประสบการณ์มากกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันแหน่ครับผม ผู้ใดขอจั่งใดกี่เดือนว่ากันไปครับพี่น้อง คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับผม